Harnaaz สันธู มิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบเอ็ด สาวงามจากอินเดีย โพสต์เคลื่อนไหวครั้งแรกหลังคว้ามงกุฎเล่าทุกความในใจ ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับการประกวด มิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เมืองเอลาดประเทศอิสราเอล สำหรับผู้ที่คว้ามงกุฎในครั้งนี้ไปคือสาวงามจากประเทศอินเดีย ฮาร์นาซ สันธู สาวงามวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เกิดเมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เธอเติบโตในรัฐปัญจาบประเทศอินเดีย จบการศึกษาระดับมัธยมจากชิวาลิก Public School และระดับปริญญาตรีจาก Postgraduate Government College for Girls โดยที่ขณะนี้ซานทูอยู่ระหว่างศึกษาต่อระดับปริญญาโท ด้านรัฐประศาสนศาสตร์ ปัจจุบันฮาร์นาซ สันธูมีอาชีพเป็นนางแบบและนักแสดง โดยเธอได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์สองเรื่องที่มีกำหนดฉายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้เธอยังเป็นผู้เข้าร่วมการประกวดนางงามที่คว้าตำแหน่งในเวทีต่างๆจำนวนมาก ล่าสุด Harnaaz ได้โพสต์ข้อความขอบคุณเป็นครั้งแรก หลังจากที่ได้รับตำแหน่ง มิสยูนิเวิร์ส โดยระบุว่า เราทำได้ ฉันพูดในคำตอบสุดท้ายของฉันว่า ฉันเชื่อในตัวเองและนั่นเป็นเหตุผลที่ฉันอยู่บนเวทีนี้ ฉันยังต้องการที่จะพูดถึงบางคนที่เชื่อในตัวฉันด้วย ก่อนอื่นฉันขอขอบคุณครอบครัวและเพื่อนๆของฉันที่ได้อยู่กับฉันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คอยสนับสนุนฉันมาตลอด ตลอดการเดินทางของฉันที่นี่ ฉันหวังว่าฉันจะสามารถนำความสุขมาให้ทุกคนได้ เมื่อฉันได้รับชัยชนะในวันนี้ ขอบคุณ Miss Diva สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ทำให้ฉันได้มีโอกาสในจุดนี้ ที่ศรัทธาในตัวฉัน ทำให้ฉันสามารถเป็นตัวแทนของอินเดียได้ในระดับสากล สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่มอบความรักให้ฉัน ฉันรู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างมาก ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ